โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กาปะทังสมาธิยามิติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ถวายของพระพุทธ
พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ยายบวย ยายบวยแล้วไปขายไป
เรามากินกับไข่
แต่ก็รู้จัก
เราใส่มือปาก เราเอาแดงๆแล้วก็เอาแดง
จ้าหาตาย
ยาอะไรก็หน่อยเอาเดี๋ยว
น่าเป็นว่าน่ะกระทมระบาดนี่
เอาหน้ามันก็เราทุบทุบทุบเรายังแหนโอ้หน้าทุบเกียร์แล้วหมด
ว่ามันหมดบ้านหมดแล้ว
ว่ามันปากว่าจริงแบบนี้มันมีแนวอัด
นั่งตรงยา
นั่นตรงยาเขาเลย เป็นอยู่ไปเล่นยา
ยามาละ บักอันนั้นบักน้องแดง
เกิดแต่มีลิ้นมาวัดดูก็ดอบ่ได้เลยนะ คือว่ามันผู้กวางผู้ไก่คือสิบ่ได้
เขาแล้วว่าอยู่ ว่าสิโทษไปซื้อเขา
เออว่าตั้งใจไว้
ตั้งใจไว้
เออ
แล้วเลย
แต่ยังจังลืมบัดนี้
ไปเลยแล้วเนาะ
กึบเลยบ่
มันบ่เคยพอเลยแหละ